สวัสดีครับเพจพัททีออโต้นะครับผมวันนี้เรามาแนะนำเป็นรถ Honda City 1.5 S ปี 2012 ครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดงครับ ประวัติดีเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆ สวยๆ เนียนๆ ทุกจุดครับผม สำหรับใครกำลังมองหารถเก๋งเล็กราคาย่อมเยานะครับ เราจัดมาให้แล้วนะครับ ราคาดีๆ เช่นเคย ไปดูกันเลยครับ มาดูที่ห้องเครื่องกันก่อนนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1.5 ลิตร เกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ แห้งๆ ไม่มีเยิ้ม พร้อมขับ พร้อมใช้ มากันที่ฝาท้ายนะครับ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางครับ ขนของได้จุใจแน่นอน แอบหล่อด้วยล้อซิ่งขอบ 15 ครับผม มาพร้อมยาง Michelin ดอกแน่นๆ พร้อมใช้ เปิดภายในให้ชมกันนะครับ กว้างขวางนั่งสบายแน่นอน ตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะที่นั่งแถว2นะครับ กว้างขวางนั่งสบาย เบาะไม่มีปริไม่มีขาด กระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พวงมาลัยหนังดีไซน์สปอร์ตนะครับ มีแอร์แบ็กในตัว วิทยุเดิมครับ FM AM เชื่อมต่อ AUX ได้นะครับ ระบบแอร์ manual นะครับ เย็นฉ่ำ ระบบเกียร์นะครับ สวยหรูหราน่าใช้ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับกำลังมองหารถเก๋งเล็กสวยๆนะครับ City คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนมาในราคาเบาๆนะครับ ราคาเพียง 199,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ผมพร้อมยินดีบริการครับ สวัสดีครับ